มาเชียร์ลูกซอมบี้ครับ ต่อขาด ใครรอลูกซอมบี้รอเลยนะครับนี่
จะประมาทลูกจะประมาทพ่อบ่เคยประมาทดิ มา ไม่มีผลจึ๊กเข้าไป จะประมาทนะลูกนะ ขาลงอย่างงานเราต้นไหนใกล้อ่ะ หาดูหาดูล่ะ
อันหน้าน่าจะเดิน นะครับผม หมออันปนมาสิมาดิ
มาห่างมาหน่อยลูกห่างมาหน่อย เอามือหน้าบ่แพ้เอา ห่างมาหนู ชึกเข้าไป ชึกเข้าไป ตอนล้วน ตอนล้วนแล้วมึงยังไหลไกลไหล
ชนะแล้วนะครับ ลูกเจ้าซอมบี้นะครับ อันกำหน่อยเหมือนเดิมนะครับ
บ่ลูกน้องมึงเด้อ
มันบ่ก้มให้พูดว่าเขาก้มๆมันโซโล่ยังไง
เรียบร้อยนะครับ
200 200แพ้เสมอน่ะโอ้แพ้ต่อเออ เดี๋ยวแบ่งกันคนละร้อยน่ะ
อันนี้วันนี้เราตีเชิงด้วยกันนะครับ กินอันกับหน่อยนะครับ ลูกซอมบี้ตีเชิงได้ชนะนะ
แพ้2-1อะไรเดี๋ยวกูรับผิดชอบเองก็ได้ เออ เดี๋ยวแพ้100น่ะกูว่าแล้วเออเดี๋ยวกูรับผิดชอบเอง
ไม่เจ็บครับ2 อาทิตย์ลุยต่อครับ ลูกชายเจ้าซอมบี้ครับ
กระจายมาคือ